คลับของโค้ชชอบนะครับ คือสิ่งการเสริมดวงนี้เป็นเรื่องที่ดีนะครับต้องเสริมมนุษย์เกิดมาเพื่อทำสามอย่างหนึ่งก็คือสร้างความดีสองสร้างเงินสามสร้างคนนะครับ
อ่าฮะ ครับ
ก็คือในเรื่องที่พุทธองค์ทรงตรัสกล่าวกับ พุทธมามกะหรือสาวกของพระองค์เมื่อกาลครั้งหนึ่งนะครับว่าสิ่งที่พระพุทธเจ้าเนี่ยทำไม่ได้มีสี่ข้อ สิ่งที่พระพุทธองค์ทำไม่ได้มีสี่ข้อหนึ่งกรรมใดใครก่อคนนั้นต้องรับกรรมพระพุทธองค์ไม่สามารถจะไปแก้กรรมให้คนอื่นได้นะข้อที่หนึ่งนะครับ ข้อที่สองธรรมะอันโอสถไม่สามารถพูดเป็นภาษามนุษย์ได้
อือฮึ
ต้องพิสูจน์สัมผัสได้นะครับวิตก วิจารปิติสุขเอกคตานะครับก็คืออันเนี้ยสัมผัสได้ด้วยจิตสัมผัสนะครับข้อที่สามธรรมะที่เป็นที่สุดของพระพุทธองค์เนี่ย เปรียบเสมือน หญ้า ที่ ไม่มีรากนะครับเหมือนคนที่ไม่มีศรัทธากับตถาคตเนี่ย ไม่มีประโยชน์เลย นะครับอ่าและเนี่ยก็คืออ่าสามสิ่งนะครับ สิ่งที่พระพุทธองค์ทรงทรงทรงทำไม่ได้นะครับแล้วก็ ผู้ที่ไม่มีบุญวาสนาเนี่ยก็จะไม่ถึงพระพุทธองค์ก็จะไม่ให้ประโยชน์ในสิ่งเรื่องเรื่องนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้น เกี่ยวกับในเรื่องวิชาโหราศาสตร์ดาราศาสตร์นะครับการที่มนุษย์จะแก้กรรมได้นั้นนะครับไม่สามารถแก้กรรมได้แต่เราสามารถสร้างบารมีได้นะครับด้วยทานบารมีศีลบารมีปัญญาบารมีนี้นะครับพัฒนานะครับโดยทำให้มากที่สุดนะครับก็คือสำคัญที่สุดนะครับมีสองอย่าง หนึ่งการสวดมนต์นะครับสองการภาวนาการสวดมนต์เนี่ยใน พุทธศาสนาเนี่ยก็คือทำให้จิตรวบรวมเป็นโฟกัสหรือเป็นจุดหนึ่งเดียวทำให้เกิดพลังนะครับอันที่สองการภาวนาแปลว่าการยกระดับจิตให้สูงขึ้นนะครับเพราะมนุษย์เนี่ยจะหลุดพ้นจากการเป็นสัตว์เดรัจฉานก็คือมีจิตใจที่สูงกว่า มนุษย์ที่มีจิตใจที่สูงกว่ามนุษย์ก็คือเป็นเทวดาเป็นพรหมนะครับเพราะนั้นมีสองสิ่งนะครับวันนี้สิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้เรื่องศีลสมาธิปัญญาเนี่ยก็มีด้วยประการฉนี้นะครับสำหรับการเรียนวิชาโหราศาสตร์นี้นะครับจะต้องมีความรู้เข้าใจเรื่องดาราศาสตร์ก่อนนะครับดาราศาสตร์เนี่ยก็คือเรื่องของจักรวาลนะครับตั้งแต่ดาวพระอาทิตย์ดาวจันทร์ดาวอังคารดาวพุธดาวศุกร์ดาวพฤหัสนะดาวเสาร์เนปจูนพลูโตเนี่ยที่มีความหมายนะครับดาวแต่ละดวงคนแต่ละวันมีความหมายมีความสำคัญเท่ากันหมดนะครับมีทั้งจุดดีมีทั้งจุดเสียนะครับเพราะฉะนั้นเราเรียนรู้เรื่องนี้แล้วนำมาใช้นะครับในการที่จะนำเสนอหรือบอกให้ผู้คนอื่นได้เข้าใจนะครับซึ่งเป็นธรรมะอย่างหนึ่งในการพัฒนานะครับเพราะฉะนั้นเรื่องการแก้กรรมนั้นอยู่ที่ตัวเรานะครับตัวเรานะครับ
ครับ ครับ
สำคัญที่สุดเลยนะครับก็คือการ
ครับผม
ฝึกฝนพัฒนาตนเองนะครับสวดมนต์และนั่งภาวนานั้นได้บุญอานิสงส์สูงที่สุดนะครับ
โอเคครับขอบคุณครับอาจารย์ชนมงคลครับผมครับ
ครับสวัสดีครับ